สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นฮานอยวันที่ 15 ก่อนไปลุ้นวันที่ 15 ตรวจของวันที่ 14 ก่อนจ้ะพี่น้อง กาชาดเพิ่นออก 906 กับ 36 ว่าซั่น ตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเด้อ ของแม่มิลาเป็น 60 เนาะจ้ะเนาะ 36 บ่ 36 ตัวนี้จ้ะพี่น้อง ของปกติไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่น 36 ว่าซั่น ไปได้ถูกน้อยที่แม่มิลาว่าให้เน้นตรงนี้กับตรงนี้ เฉพาะกิจ 393 กับ 04 93 แม่มิลาเป็น 39 อยู่เฉพาะกิจเด้อจ้ะเด้อ ไปเข้าอยู่เฉพาะกิจตัวกลับเนาะ เพิ่นออก 393 อันของแม่มิลาเป็น 39 ว่าซั่น เข้าวิ่งรูดที่ 3 เนาะจ้ะเนาะ พิเศษ 547 กับ 86 547 กับ 86 86 เป็นตัวนี้จ้ะ ของแม่มิลาเป็น 68 ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ของปกติไปเข้าอยู่พิเศษ 86 เด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆ เนาะจ้ะ ของปกติไปได้ถูกน้อย เข้าอยู่ตัวนี้เพิ่น 4 เกตบ่มี อันนี้มี 4 บ่มีเกต อันนี้มีเกตบ่มี 4 พี่น้อง โอ้ ดีใจนำพี่น้องตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ บ่เฮ็ดหยัง เอาแต่สามตัวตรง เพิ่นว่ามันชนกันอยู่ตรงนี้ แม่มิลาจัดไว้ตรงนี้ เพิ่นหมุนเอาอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง ได้เต็มเต็ม แม่ เย่เย่ได้อีกแล้ว บัดว่า แล้วก็เย่มาทางไลน์ ดีใจ ดีใจนำเพิ่นนะพี่น้องทางกรุงเทพฯนะจ๊ะเนาะ 80 13 13 ก็เป็นตัวนี้นะ จะได้ขอขึ้นปก 13314 ตัวหน้า แม่มิลาเว้าทุกวัน บางทีออกแบบนี้ แบบนี้เป็นตัวชนหลาย จัดไว้พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ก็วิ่งรูดที่ 8 จ้ะ ถ้าจัดวิ่งรูดได้แบบนี้ มี 3 กับ 8 จังซี่ มาเข้าอยู่ของปกตินี่เนาะ ได้กินขนมเต็มๆ ส่วนมากพี่น้องจะไปซื้ออยู่ปกติเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องมีหลายคนเนาะจ้ะ พี่น้องคอมเมนต์มากะดีใจนำเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเข้าเนาะ ถ้าตรงนี้ไปเข้าปกติตัวตรงนี่ อยู่วันไปได้ถูกน้อยละจ้ะ จัดแต่ตรงนี้ไปถูกน้อยก็ได้ VIP 299 กับ 08 08 กับแม่มิลากัน 80 คือเก่าจ้ะ ตรงนี้เป็น 08 เป็น 80 พี่น้องทางกรุงเทพฯเนาะ แม่มันชนกันอยู่หม่องนี้ ว่าซั่น หม่องปกตินี่ น้องจัดไปใส่ปกตินี่ ว่าซั่น ได้ทุกวันละจ้ะ นี่เราเอาอยู่หม่องนี้นะ เพราะว่ามันเอาอยู่ชนหลายจุดนี้ มาว่างไว้ตรงนี้ ได้เสย เพิ่นออก 08 อันนี้ 80 นี่ก็ 80 ของปกติ สูตรคำนวณบนไปเข้าตรงๆ แล้วจะได้ไปเข้าอยู่บนเนาะ ไปเข้าอยู่ปกติตัวบนละจ้ะ เอาพี่น้องก็ตรวจเอา เพิ่นออก 99 เนาะจ้ะเนาะ ออก 99 ของแม่มิลามีแต่ 88 พันนะ เอามาลุ้นต่อกันจ้า ลุ้นต่อของวันที่ 15 เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องทางกรุงเทพฯบ่เฮ็ดหยัง กระดาษแผ่นเก่าพี่น้อง เอาสองทางเนาะ กระดาษใกล้จะหมดแล้ว ยอมใส่หรือพี่น้อง ยอมใส่กระดาษ ปิ้นเอาทางอีกทางกลับ เอา ลุ้นต่อจ้า ยากแน่ล่ะพี่น้อง มื้อใดก็ยากสิล่ะเนาะ เอาไปได้สี่น้อย หรือว่าอยากไปกาชาดนั้นก็ไปกาชาด แล้วจะได้ของวันที่ 15 หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 0 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 4 ได้ 1 ได้ 9 สี่ตัวหน้า บางทีออกแบบนี้ แบบนี้เป็นตัวชนหลาย แม่มิลาจับไปให้ 84 81 01 09 จ้ะ แต่ 04 นี่ก็ชอบ เอา 04 เนาะจ้ะเนาะ 04 04 09 จับไว้สี่คู่จ้ะ เอา อันนี้ปกติแล้วจ้ะเด้อ ปกติไปได้ทุกน้อย จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ ไปได้ทุกน้อยจุดนี้ อันนี้แค่เอาตัวชนมาหลายมาวางไว้พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ เอาวิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 4 กับ 0 กับ 1 สี่ตัวหน้าวิ่งรูดได้ แม่มิลาจัดเลข 8 กับเลข 4 ไว้ให้วิ่งรูดจ้ะ จุดนี้เข้าบ่พลาดจากมื้อดอกจ้ะ 100 เปอร์เซ็นต์ที่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ปกติจ้ะ เฉพาะจิตพิเศษปกติ VIP ไปน้อยต่อน้อยจะบ่เปลืองเงิน ปกติ หลัก 10 ได้ 8 ได้ 1 ได้ 4 ได้ 8 ได้ 1 ได้ 4 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 4 5 6 4 5 6 อันนี้งามได้บัดนี้ เลขสลับกันอยู่แบบนี้ มี 4 อยู่หลักหน่วย มี 4 อยู่หลัก 10 อันนี้ เอา คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ จับจุดนี้ให้ได้พี่น้อง แต่ละวันเนาะ หลัก 10 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 ถ้าตรงนี้เป็นเลข 8 ตรงนี้จะเป็นเลข 2 จ้ะ อันนี้เลข 3 แล้วจ้ะเนาะ หลักหน่วย 6 7 8 ว่าซั่น 6 7 8 เอา ตรงนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนนะจ๊ะเด้อ จุดนี้บ่พลาดดอก ส่วนอยู่ที่ 8 จ้ะ วิ่งรูดได้ที่ 8 100 เปอร์เซ็นต์ต้องมาพี่น้อง แคปหน้าจอจ้า ไปน้อยต่อน้อย เอา 00 เลขเบิ้ลมาจากเฉพาะจิตนะจ๊ะเด้อ 00 มาจากเฉพาะจิต 88 มาจากพิเศษ 88 มาจากพิเศษ ตรงนี้กับตรงนี้นี่ชนกันอยู่แบบนี้นะพี่น้องเด้อ 88 มาจากปกติ สูตรคำนวณมาจากปกติตัวบนจากตรงนี้ 88 แล้วก็ 00 88 88 44 จ้ะ 44 จากตรงนี้พี่น้อง 44 กล้าบ่เฮามื้อนี่ เพราะว่าเลขออก 0 หลัก 10 เนาะ 08 ก็ออก 80 ก็ออก อันนี้บ่มีเนาะ หลัก 10 ชนก็ตัดออก พี่น้องไปน้อยต่อน้อยก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ พี่น้องหลายคนก็สิเอาแต่ปกติเนาะจ้ะเนาะ ปกติก็ไปได้ทุกน้อยล่ะจ้ะ เพราะว่าปกติมักสิเป็นอยู่ทุกน้อย จุดนี้เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกัน สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง จุดนี้เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกัน จุดนี้แค่แม่มิลาเอาตัวชนหลายจัดมาไว้ให้วิ่งรูดสี่ตัวหน้านี่ เอา ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า เรื่อยๆ จ้า